ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับดวงชะตาในเดือน เดือนอะไรเดือน เมษายนสองห้าหกเจ็ด เดือนที่มีการขยับย้ายของดาวหลายดวงมาก และหนึ่งในนั้นก็เป็นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เอง ย้ายไปได้ตำแหน่งมหาอุด นะครับมี นะครับความแรงกล้าขององศาที่เป็นมหาอุด แล้วก็นะครับไม่ได้มหาอุดอย่างเดียวยังย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์ด้วยซึ่งก็เป็นคู่สมพล ศุกร์กับอาทิตย์เป็นคู่สมพลตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ คุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงนะครับในงานหรือกิจกรรมใดๆที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปทำอยู่ ถือว่าเป็นที่ถูกตาต้องใจกับผู้พบเห็น ใครก็อยากจะเป็นมิตรกับคุณ ยังรวมความไปถึงดาวอาทิตย์ที่ อยู่กับดาวศุกร์และเป็นมหาอุดตรงนี้นั้น สังคมแวดล้อมจะกว้างขึ้น ไม่ว่าสังคมที่มีการพบปะกันจริงๆ หรือสังคม นะครับทางโลกออนไลน์ก็ตามคุณจะโดดเด่นทีเดียวล่ะ ฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับสังเกตดูตัวเองง่ายๆคืองานจะเยอะมากวันๆหนึ่งเนี่ยจะคุยแต่ ทางโซเชียลคุยติดต่องานโทรศัพท์คุยคุยคุยแม่งอยู่นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าดาวมันเป็นนะฮะคู่สมพลแต่คุยแล้วก็ได้รับทรัพย์รับโชค รับสิ่งที่ดีเข้ามานะ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับดาวก็มีการขยับย้ายออกไปอีกไม่ว่าจะเป็นอังคารและพุธที่ไปอยู่ร่วมกับราหู ส่วนเกตนั้นย้ายเข้ามาแทนที่นะครับมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เล็งลัคนาราศีสิงห์ ในเรื่องการเงินการทองนะครับกลับเป็นช่วงแห่งการใช้จ่ายใช้เงินเยอะนะครับในช่วงเดือนเมษายน ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวลาภต่างก็ไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วได้ตำแหน่งเป็นประ ไปอยู่กับดาวราหูอยู่กับดาวอังคาร ระวังการถูกหลอกด้วยวาจาหรือแม้แต่เรื่องของโซเชียลมีเดียด้วย คุยอะไรกับใครก็ขอให้ดูให้รอบคอบอย่าไปไว้ใจใครง่ายเกินไป อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือ วันที่หกถึงวันที่สิบช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก มีความสำเร็จมีข่าวดีเรื่องงานแล้วก็ขยับดีขึ้นไปในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า จะมาติดขัดนิดนึงก็ สิบหกถึงยี่สิบ แล้วพอ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ ช่วงนั้นดีต่อเนื่อง นะฟังกันชัดๆแบบนี้แหละดีต่อเนื่อง เป็นอะไรที่ดาวโคจรสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีแล้วดาวพฤหัสเองก็โคจร อยู่ในภพลอยกลางฟ้าในช่วงปลายปลายเอ่อปลายปลายเดือนแต่มันเพิ่งย้ายนะยังไม่ได้ไปส่งผลอะไรมากหรอกแต่ไอ้ที่ส่งผลมากๆคือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารที่มันดาวเสาร์ที่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่เดิมนั่นแหละอันนี้ส่งผลของจริงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดูไปแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์น่าจะมีอะไรแปลกๆเข้ามาในเรื่องความรักเช่นไปเจอคนที่อายุห่างกว่าหลายปี ไปเจอความรักที่ถูกใจแต่เปิดเผยไม่ได้ มีโอกาสพบรักทางโซเชียลหรือไปมีความรักที่สัมพันธภาพมันไม่ค่อยชัดเจนสถานะไม่ชัดเจนแต่เราก็ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันนัวๆปนๆกันอยู่เนี่ยในดาวที่โคจรแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะช่วง หนึ่งถึงห้า เนี่ยจะจุกจิกเรื่องความรัก หกถึงสิบ ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า แฮปปี้ขึ้น สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นให้ระวังสุขภาพแล้วก็อารมณ์มันนอยๆขึ้นๆลงๆยังไงไม่รู้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า งานขยับดีก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบหกถึงสามสิบ งานดีต่อเนื่องและช่วงนั้นบริวารจะให้ลาภผลที่ดี กับชาวลัคนาราศีสิงห์ และด้วยเงื่อนไขที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้ถือได้ว่าดาวอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โคจรอยู่ในเรือนสุภะและเป็นมหาอุดและอยู่กับดาวศุกร์ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีชื่อเสียง ไปไหนก็มีแต่คนอยากรู้จักอยากจะมีคนมาผูกมิตรด้วยไปดูเถอะ เด่นที่สุดชัดที่สุดนะครับ นะส่วนเรื่องของความรักก็เป็นไปอย่างที่บอกนั่นแหละ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะครับชวนกันไปทำบุญบ้างจะดีนะครับเสริมดวง เกตไปร่วมกับดาวเสาร์ไปทำบุญบ้างจะเสริมดวงนะอย่าไปหาเหตุให้มาขัดแย้งให้มาจุกจิกอะไรกันมากนะครับเชื่อผมเพราะเดี๋ยวมันขัดลาภนะ เออแต่ภาพโดยรวมๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าดาวขยับดีหลายดวงอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องเอกสารสัญญา จะมีตกลงจะมีดีลอะไรกับใครดูให้รอบคอบอย่าไปดีอกดีใจจนลืมดูนู่นดูนี่เสียเปรียบเขานะบอกก่อนนะ นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี นะนะครับเอ้ยลืมบอกอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ฟังให้ดีนะ ช่วงนี้ พยายามแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับดาวเจ้าตัวคุณไปอยู่กับดาวศุกร์คู่สมพลอย่าไปปล่อยตัวเองโทรมผู้ชายก็แต่งตัวหล่อๆเท่ๆหน่อยนะฮะผู้หญิงก็ถึงแม้จะออกไปแค่หน้าปากซอยก็พยายามทาหน้าทาตาแต่งตัวให้มันดูดีๆไว้เออมันจะดึงดูดโชคลาภมากเลยในช่วงนี้นะโอเคเข้าใจนะสวัสดีครับ